เอาพี่โฟกัสพอแล้ว
เดิมนะไอ้ฟังไอ้เฟิร์สนะแล้วก็ปืนสื่อสารกัน
อย่าลืมจังหวะแรก
เข้าตรงๆ
ไอจอนไอจอนถ้ายิงขวาล้มแล้วเอามึงโฟกัสขวาเยอะๆเว้ยแล้วแล้วให้หลอกโฟกัสปืนซ้ายไป มึงโฟกัสยิงยิงยิงปืนขวาก่อนตัวหนึ่ง
ปืนล้มปืนล้ม
เออเออ
ปืนซ้ายปืนซ้ายเหรอปืนซ้ายเหรอปืน
เอาอีกได้เอาได้เลยเอาได้เลย
อย่าเหยียบเพื่อนอย่าเหยียบเพื่อนอย่าเหยียบเพื่อน
สนับสนับสนับ
ปืนล้มนะ
สนับตรงๆเลยมันต้องตรงแล้วเพื่อน เออไม่ต้องรีบเออ
สวย
หนึ่ง
สไลด์
ชี้สองชี้สอง
กูโดนยิงว่ะ
เฮ้ยอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
ผมล้มแล้วพี่ผมโดนนี่มี
อย่าลึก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 เล่นด้วยกัน
กูจะชุบกูจะชุบแป๊บนึง
ชุบปีเตอร์เองชุบปีเตอร์เอง
สวย
โดนโดนโดน
กูชุบซัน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 จอนรอยิง
มีตายตายตาย
บางนะ
จอนรอก็ได้ยิงหน่อย
ไปนึงกูล้มอยู่กูล้มอยู่กูล้มอยู่
ได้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 
กูโดน
โดนไม้ล็อกยาวเลย
ดูปากฉลามหน่อยดู
ชูปีเตอร์นะชูปีเตอร์นะชูปีเตอร์
รอไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะ
กูโดนยิงกูโดนยิงยับเลยว่ะ
โอ้โหกูตายว่ะ
ชูปีเตอร์ชูปีเตอร์
เรื่องชุบได้ปะ
โอ้ยิง
ไม่ได้ไม่ได้กูตาย
เป็นปืนปืนฟรีปืนฟรีปืนฟรี
ใช่
โดนโดน
ตัวหน้าผมนี่มัน
ตัดอยู่
ไอ้นี่ตลอดเลยตาสั่นตลอดเลย
เพื่อนเพื่อนตายเยอะนะ เพื่อนตายเยอะนะ
โดนโดนโดนโชโดนปีเตอร์ลุก
สวยบ้าง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
หลายคน
เฮ้ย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 ตัวชุบไม่แทบไม่มีเลยฮัลโหล
ปืนสองขวา
เล่นเล่นแล้วชุบคุยกันดีๆไอ้เปม
กูชุบเกียว
ดี
ปลาฉลาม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 
ๆคุยกันดีๆคุยกันดีๆเพื่อน
ดูมันก็ดูดูดู
ชุบไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ชุบไม่ได้
กูตัดปากให้
มันมันโซนมันโซน
ชุบพี่โทนี่นะชุบพี่โทนี่แล้ว
ไม่เป็นไรไอ้หลอยิงปากฉลาม
เกิดหนึ่งเกิดหนึ่งเพื่อนเราเกิดหรือเปล่า
ไอ้เบมปากหลามหลัง สวย
วางตายแล้วนะ
เจ้าล้ม
ไต้มันไต้
กูชุบบังชุบบังกูชุบบัง
ชุบผม
ล้มอีก
ยิงปากฉลามดิยิงปากฉลามดิ
หมดหมดกูต้องชุบ
ไอ้หลอยิงปากฉลามยิงปากฉลาม
เฮ้ย มาดิ
เฮ้ยถ้าไม่ตรง
ปากฉลาม
ช่วยหน่อยดิ
ปากตายปากตายปากตาย
บังลุกบัง
ผมต้องแคนเซิลนะ
เออไม่เป็นไร เล่นไปเล่นไปช่วยกันหาจังหวะหาจังหวะช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นข้างในช่วยกันเล่นได้
ชุบกว่ามึงชุบ
พี่หลังเข้ามันชุบพี่โชอยู่
ลำล้ม
สวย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 
เฮ้ยปากหลามปากหลามปากหลาม
เฮ้ยโดนขี้ว่ะโดนขี้มาเชว่ะ
เกิดโชว์เกิด
เฮ้ยชุบคนไหนบอกด้วยโหล
กู
ชุบไปกู
ชุบพี่โชว์ไปแล้ว
ใช่เหรอ
กูไม่เกียร์ไป
โดนโดนโดน
เฮ้ยกูขึ้นกูขึ้น
เยอะเยอะเยอะ
กูตายกูตายกูโดนขี้
กูตายเหมือนกัน
ก็ล้ม
โอ้โหโดนจุบท่าที่ไหนเหี้ย
ตายตัว
กูไปบัง
ตอนนั้นผมชุบชุบเพื่อน
ตรงนี้นอนสามนะตรงนี้นอนสาม
ไม่ปากฉลาม
ผมก็ล้ม
ทุกคนทุกคน
ชุบเองชุบเอง
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ปากฉลามสาม
ต่อยยิงกูเลย
ปากฉลามตาย
ไม่หมดหมดแล้ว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 
ต่อไล่ชุบต่อ
ชุบ
อุ้ยทุลง
ต่อไล่ชุบ
ปากฉลามอยู่
ไม่ไม่หลอกก็ไล่
โอ้ยตีกูเลยซัด
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ชุบไปบังได้ปะ
ไล่ชุบไล่ชุบ
ชุบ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 
ปากฉลามตายอีกหนึ่งปากฉลามตายอีกหนึ่ง
ชุบไปก่อนแล้ว
ไม่ไม่ไล่ตีอยู่นะ
ป
ากฉลามชุบปากฉลามชุบ
กูได้ชี้อย่างเงี้ยกูได้ชี้กูได้ชี้อย่างเงี้ย
นี่ปากปากฉลามชุบอยู่
ปากฉลามมันชุบอยู่
ลุกลุกลุก
ปากฉลาม
ลุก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 
เพิ่นก่อนได้ก๊อต
เออเฮ้ยตีหน่อย
โชว์โชว์โชว์
ชุบปีเตอร์
โชว์วิ่งวนทำไมอ่ะ
พี่เต้น
ชุบเราผมผมชุบพี่จอนผมชุบพี่จอน
ว่าพี่แอนเส้นดีกว่า
ฉลามด้วย
ไม่งั้นพี่ตายแน่
โอ้โห
ตายสวยตายปากตายตัวนึง
ชุบไปชุบไปชุบไป
โอนิเมะว่ะ
ไม่มีใครไหวเฮียหนัก
เขาชุบเขาชุบปากฉลามนะตรงผมนะเขาชุบปากฉลามของผมนะ
เอเพนหมดว่ะ
ต้องชุบต้องชุบต้องชุบ
เดินดูด
เพนหมดเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
ไปแล้ว
เล่นยากแล้วเล่นยากแล้ว
รอดยากพี่รอดยากแล้ว
ดีครับรีเลยรีเลยรีเลย
ดีแล้วดีเลยดีเลยดีเลย
เอาเลยครับโอเคครับโอเคครับ
จังหวะไม่น่าชุบโชว์เมื่อกี้ดูไว้
มึงตีถ้ามึงตีขี้เลยมันขี้ขวาอยู่เมื่อกี้ปลาฉลามถ้ามึงตีหัว
ไม่น่าชุบไม่เมื่อกี้มึงน่าขัดให้ก๊อตเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมึงขัดให้ก๊อต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันคุยกันใหม่คุยกันใหม่คุยกันใหม่เมื่อกี้ดีอยู่
เออเนี่ยก็ถึงบอกอันนี้มันบอกอยู่ว่า
เมื่อกี้รีรี reset มาดีอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่า
เราปิด damage ไม่ได้
ใช่
บาเขาเยอะด้วยเฮียเอาจริงอ่ะ
ก็ดีแล้วให้เขาเล่นไปเยอะกูชอบ
สวยแล้วไอ้เฮีย
เรื่อยแต่ต้นเราแม่งจัดอยู่นะ
เมื่อกี้กูคีไปสามตัวต้นเกม
มันปิดเราปิดไม่ได้ไปไม่เป็นไรเอาใหม่
แล้วของเนี้ย
ที่มันวันนี้กูใช้
เมื่อกี้บังไม่ได้เล่นเลยใช่ปะ
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้เล่นเลยอะ
ได้เล่น
เล่นอยู่ใช่ปะ
เหมือนเขาจะเข้ากลางแล้วอ้อมขวาเราเราวนซ้ายไหมงั้น
เฮ้ยเราเราเราลืมเราลืมไปอย่างหนึ่งนะโคบคนชุบนะใจเย็น
เขาชอบโซนเขาชอบโซน
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราโซนน้อยไปเราโซนน้อยไปเราโซนน้อยไป
แล้วสนามมันชอบมันมันมันล็อกด้วยนะระวังด้วยมันล็อก
ยิงให้หน่อยเดี๋ยวตั้งรับต้องรับต้องรับเดี๋ยวต้องเล่น
อย่าเพื่อนอย่าเพื่อน
ตั้งรับซ้ายตั้งรับซ้าย
มาแล้ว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 
โอ้โหขี้กูโชกุน
โทษโทษโทษ
ไปชุบชุบเพื่อนหน่อยดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบเกียร์
ครบครบครบไม่ต้องไม่ต้องครบเยอะเว้ยไม่ต้องครบเยอะเว้ยเฮ้ยปลาฉลามอยู่ตรงโชกุนหมดเลยด้านหลังเลย
ทำนึงกูดูให้กูดู
โดนเกียร์ลุกเกียร์
ไม่ลุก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 บังบังอย่าเข้าวงใน
ผมชุบพี่เกียร์แล้วโอ้โหโดนโดน
บังบังบังอย่าเข้าวงใน
โอ้โดนอนิเมะเฉย
ผมชุบพี่บังนะเฮ้ยดูกูหน่อยกูตายว่ะสัตว์
โอ้ยเยอะจังวะ
ไอ้กูโดนสับโดนมาเชสับ
โอ้โดนขี้
อืม
ดีเลยดีเลยดีเลย
ดีเลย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 
ดีแล้วดีแล้ว
เมื่อกี้แม่งผ่านทุกตัว
ไอ้แค่ปากดูดแม่งอนิเมะโคตรนี่เลยว่ะสัตว์โคตรน่ารำคาญเลย
กูโดน
จังหวะเมื่อกี้ไอ้
โดนขี้
มึงมันมึงเข้าซ้อนกันอ่ะไอ้เกียร์กับไอ้โชว์ไอ้เกียร์เข้าก่อนมั้งไอ้โชว์เข้าหลังใช่ไหม
อืม
จังหวะเข้าดีๆเว้ยเฮียเรื่องจังหวะเข้าเฮียมันพูดแบบเดิมๆหลายรอบแล้วอ่ะมันเรื่องที่แบบ ตรงนั้นน่าเบื่อเว้ย
ไม่เป็นไรค่อยๆคุยกันค่อยๆ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยตอนตอนเดินไปตอนแรกกระจายกว้างๆเลยแล้วฟังไอเกียร์ดีไว้เข้าสายเลยว่ากระโดดด้วยใช่อย่าลืมกระจายแผงๆหน่อยไม่งั้นเขาสแปมโดนอย่างเงี้ย
ไอจอนสดสดให้กูหน่อยเพื่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราพลาดเพราะเมื่อกี้เรากองกันเยอะเกินไป
ไอหลออย่างที่บอก
เขาสแปมง่าย
ไอไอหลอกูจะให้จอนอ่ะหาปืนแต่มึงอ่ะตัวหน้ามึงฟังนะตัวหน้าเขาอ่ะเขาจะเอาไม้วิ่งมาสองถึงสามตัวมึงยิงให้ล้มให้หมดเลยตัวหน้า
ไม่ผมไม่โฟกัสปืนแล้วนะผมโฟกัสแต่ตัวหน้านะ
อ่ะมึงโฟกัสปืนแค่ช็อตแรกเว้ยถ้าเขาวิ่งมาปุ๊บอ่ะมึงยิงมึงยิงแต่ไม้เลยจำไว้
ได้ครับ
แต่กูล้มไม่เป็นไรยิงไม้ยิงไม้ยิงไม้ตอนนี้ยิงไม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 ้เสร็จปุ๊บมึงหันไปซ้ายซ้ายไปเอาปืน
ปืนโดนโดนผมโดนล้มหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นไร
ตายบอก
เฮ้ยกูโดนไม้ล้วง
อย่ากระจายกันเยอะนะ
ปล่อยพี่พี่บัง
ไปแยกของไฟนะไปแยกของไฟนะตอนนี้
กูตาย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 
กลับมาช่วยเพื่อนหน่อย
ปลาน้ำตายตัวนึง
ชุบเกียร์ชุบเกียร์
โดนขี้
ไม่โดนโดนชี้เฉย
ซันหันหลังมาช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ขัดให้
ได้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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขัดให้ขัดให้ชุบอยู่ผมชุบอยู่
ไปชุบ
พี่เต้
ตรงนี้
พี่เต้
โต
ช่วยช่วยพี่ช่วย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 เลย
ขัดได้ไหน
ปากตายปากตายปากตาย
ตายตายตายช่วยหน่อย
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบพี่บังเองผมชุบพี่บังเอง
หล่ออย่ายิงพี่นะหล่ออย่ายิงพี่นะ
ผมผมนี่
ไม่เกิดด้วย
ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เปลี่ยนเปลี่ยนจากปืนปืนปืน
มันต้องรีแล้ว
ไป
มันล่วงไป
ทำไมมึงไปเอาไม้วะโชว์เมื่อกี้
เลยครับเลย
ไอโชว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮะ
ไม่ถูกแล้วไม่มีอะไรเพื่อน
เมื่อกี้โชว์ไปเอาไม้ไม่เอาปลาฉลามไปที่วะ
ทำไมกวนเมียไปสองตัวมันดูไม่สูสีเลยวะ
ผมต้องเล่นมุมมอง
ไม่กูโดนขี้ไก่คนพร้อมกันเลย
มองแคบ
คนตายกูตาย
มองปากมองปากก่อนเลยเว้ยมึงมองปากก่อนเลย
ผมว่าเปลี่ยนจากปืนไปยิงคนชุบได้ป่าวะพี่เพราะว่าปากฉลามแม่งโคตรเยอะเลย
เฮ้ยกู
อันนี้พอได้ปะ
เอ้ยไอจอนลองลอง
ได้นะ
ลองเปลี่ยน
เออเพราะว่าปากฉลามมันเยอะมากนะเว้ยใครที่ชุบอ่ะแล้วตะโกน
ไอจอน
เรียกเรียกปืนให้ยิงเว้ยมันต้อง
ต้นเกมต้องต้นเกมเปลี่ยนวิธีหน่อยเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีในที่นี้คือมึงยิงแผงหน้าให้ล้มให้หมดเลยสามสี่ตัว
พุ่งเข้าไปฮะ
ใช่แล้ว
แผงบุกใช่
ใช่แล้วมึงยิงแผงหน้าเสร็จปุ๊บมึงค่อยไปโฟกัสตัวปืนแล้วเรียกมาเชไปแค่นั้น
โอเคได้ได้
ไม่เราเปลี่ยนโฟกัสด้วยเปลี่ยนมุมมองเลยเปลี่ยนแผนไอ้จอนเดี๋ยวมึงรอยิงตัวชุบด้วยถ้ามึงเพื่อนมาชุบเพื่อนเรียก
เรียกเรียกแต่กูอ่ะคอยคอยพยายามยิงให้ตลอดนะตัวชุบเห็นใครชุบกู
ใช่เพราะว่ามาเชมันน้อยเว้ยปากฉลามแม่งเยอะ
โอ๊ตกำลังเข้าอยู่ปะเนี่ยไอ้หลงกำลังเข้าอยู่ปะเนี่ยหรือไง
ของตีพื้นมันน้อยแต่
เอ้ยกันรอก่อนไอ้หลงมาก่อนรอก่อนรอก่อนรอหลงมาก่อนรอหลงมาก่อนจะได้เล่นเต็ม
ให้จบเลยไหมพี่เพราะเดี๋ยว
จบ
จะได้
เอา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 
มามามา
มามา
กระจายกระจายกระโดดด้วย
ยิงไปเลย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 แผนหน้ายิงไปเลยเห็นปืนซ้ายเปล่าไหลขวามาไหลขวามา
ฟังไฟ
ไหลขวามาเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยต้องเอาเลยปืนมันห่างปืนมันห่าง
โอ้โดนขี้
อย่างงี้ขี้เพื่อน
พีเตอร์หนึ่งได้
โซซ้ายใกล้มันล็อกยาวนะ
พีเตอร์ถอยเอาไป
ชุบชุบแล้วชุบพี่พี่แล้วชุบพี่
โอเคโอเคโอเค
ทีหนึ่ง
เฮ้ยยิงยิงไอ้ซันหน่อยดิ
เอ้ากูโดนอนิเมะเฉยเลยคือ
ไม่เป็นไรบังไป
โอ้โหไม่มีใครนี่เลย
ล้มอีกล้มอีก
ตัวนี้มี
โชว์ชุบ
โอ้โหโดนขี้อีเหี้ย
โหจังหวะ
โอ้โหโดนขี้
ก็จะหันไปนี่เลยอ่ะ
มันยิงมึงใช่ป่ะโทนี่
เออยิงกู
มึงชุบได้ป่ะ
ชุบมึง
โอเค
ล้มอีก
แม่แม่งคีดียิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบพี่เปรมต่อนะ
เฮ้ยเราลองชุบ
ทีดิสัตว์อย่างเงี้ยทีดิอย่างเงี้ยเหี้ย
งั้นกูต้องเข้าไปชุบนะไอ้หรอเดี๋ยวกูเข้าไปชุบเอง
เอามือ
กูชุบเพื่อนกูชุบเพื่อนได้
กูต้องชุบพี่บังว่ะ
ไอ้เฟิร์สชุบกูอยู่มั้งไอ้เฟิร์สชุบกูอยู่ปะ
กูชุบอยู่
โอเค
โอ้ยกูโดนลมลมรัวเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หล่อยิงกูหน่อยเพื่อน
ปากหลาม
กูยิงไม่ได้เฮียกูโดนยิงรัวเลย
ทีดิสัตว์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เลยเลย
ดีแล้วดีแล้ว
ที่เกียร์เก็บคนเยอะ
เลยเลยเลย
ตัวนี้มีแบบงงๆว่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเองจังหวะที่เองต่อยมาอยู่แม่งอนิเมะ
เออ ไม่แล้วผมฟังเพลงแล้วพี่
บางทีมัน
มันมันมี
ผมฟังเพลงไปแล้ว
ก็มีมีจังหวะภาพไม่ตรงใช่มันนี่หน่อย
มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะที่ก้มช้าครับแล้วไปหามันจะเป็นภาพเขาคือเราเพิ่งก้มไปแต่ภาพเรา
ไม้แม่งน่ากลัวจริงว่ะไอ้เหี้ย
แล้วที่เราแบนอะไรเขาอ่ะ
ไม่ดีแล้วเราจะได้รู้ว่าเขา
ร้องเราลองไปเรื่อย
อ๋อแบนมาเชล้วนใช่ไหม
ผมจะผมจะพยายามแบนให้ให้เราเล่นยากที่สุดอะพี่ตอนซ้อมอะ
เออ
เอสั้นเอาก่อนสั้นเอาก่อนให้ไอ้หลงมาแทน
เฮ้ยมาเช
หลงเข้าไปยังอ่ะ
มาเชมาเชมาเชลืมลืมลืมโฟกัสการทำ combo กันนะคุยกันเยอะๆหน่อย
ไม่ได้มันไม่ได้เล่นเลยเพื่อนมันเล่นไม่ได้
มันยังไม่ได้
เล่นเลยพี่
ต้นเกม
เดินเปิดชี้ตลอดเลย
ไม่อย่างที่บอกว่าไอ้ปอไม้มึงพยายามอย่าเข้าอย่าเข้ากับมันก่อนมึงพยายามเข้า
ไม่พลาดไปเมื่อกี้แหละแต่คือก่อนหน้านี้มันเล่นไม่ได้เลยวงในแม่งแน่นจัดไอ้เหี้ยโอเวอร์
วงในมึงก็ไม่ต้องเล่นดิมึงเอาไม้ไปเล่นมึงเอาปีเตอร์ไปเล่นมึงเอาโชกุนไปเล่นเลยง่ายๆ
Sound muted.
ปากสามไม้หนึ่ง
โอเคครับเขาเป็นปากสามไม้หนึ่ง
ไม่ดีแล้วไอ้บาสมันมึงมึงดึงมึงดึงสนับไปสองตัวดีแล้ว
ไม่แต่คือมันแล้วแล้วเสร็จมันก็จะมีตัวบูทอะเข้าใจไหมพี่ผมได้เล่นแค่จังหวะเดียว
เองก็ดึงเข้ามาหาเพื่อนสิทำไมเองไม่ดึงเข้ามาหาเพื่อนล่ะ
มันอยู่ในวงกลางวงเลยพี่
หมายถึงว่ากลางวงเราหรือกลางวงมัน
กลางวง
คือคือกลางวงที่เราบวกอ่ะคือมันจะเอาผมก่อน
มันคือกลางวงจังหวะเปิดไฟพี่แล้วมันออกไม่ได้
ว่า
มันออกไม่ได้พี่
คือสนับสอง
เพราะสนับมันสองอันอ่ะ
สนับสองตัวมันอ่ะเหมือนเล่นเป็นดูโอเว้ยลุมตัวไหนตัวนั้นลุมตัวไหนตัวนั้นเว้ยอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า
แล้วแล้วถ้าเกิดไอ้เรื่องมันโดดดึงเวลามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่คือถ้าไอเรืองอ่ะโดนสนับลุมมึงดึงเข้าตรงกลางแล้วมึงค่อยปั๊มออกมา
อ่าใช่
แค่นั้น
คือคือกูอ่ะปั๊มแล้วใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยมาเชแม่งก็มามาเสริมต่อเข้าใจปะ
เวลาเวลาจะปั๊มมึงมึง
ง่ายๆเว้ย
นะถ้ามึง
อธิบายฟังว่ามันพยายามจะหนีแล้วไอ้เรื่องแต่มันออกไม่ได้
อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วผมผมอยากจะบอกว่าที่เขาเล่นตอนนี้คือเขาเล่นแบบว่าเหมือนเหมือน boost damage นะครับเราช่วยกัน
แต่ปากเราแพ้เพราะปากมันอนิเมะบ่อยไปพูดตรงเลย
ใช่ใช่ก็อย่างนี้แหละมันซ้อมยากมันเราซ้อมแบนปากปากแบบว่าไม่แบนเลยก็อย่างนี้แหละมันต้องเหนื่อยแบบนี้ครับ
ถึงเวลามันเล่นง่ายเฮียถ้าเราเล่นอย่างนี้ได้เข้าใจปะถึงเวลาเราเล่นง่ายเว้ย
ไปไปได้ไปลองดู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 
ช่างมันไม่เป็นไรเอาที่ของเราก็พอ
กูบอกมึงสังเกตเพื่อน
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออจะได้ไปหัดไง
เมื่อกี้กูปั๊มปั๊มเพจไปแล้วที่ไม่โดนอนิเมะวะ
พี่โดนพี่โดนถีบทีนึงป่ะ
มันมีจังหวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลย
ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีจังหวะอยู่มึงปั๊มไม่ถูกจังหวะมึงหันหลังปั๊มวันหลังอะหันหลังปั๊มถ้าหันหน้าโดนมึงหันหน้า